สุขภาพ สำคัญกว่าเงินทอง อย่าหาเงินทั้งชีวิตมาจ่ายให้หมอ นี่คือคำพูดของ คุณหมอสารัตน์หมอที่รักษาโรคหัวใจให้กับแฟนผมนะแฟนผมทำบอลลูนไป2เส้นแล้วเส้นเลือดหัวใจตีบ <laughs> แต่เขารอดตายมาได้เพราะว่าผมให้ทานน้ำมันปลา ก่อนหน้านี้ทานยี่ห้ออื่นเราทานน้ำมันปลามาร่วม20 ปีแล้วนะครับน้ำมันปลานี่ช่วยเรื่อง ลดการเกิดลิ่มเลือดนะทุกวันนี้ก็ทานยี่ห้อนี้อยู่ก็โอเคเจ๋งถูกและดีเมื่อก่อนทานยี่ห้ออื่นดี ดีแต่มันแพงกว่านี้ไง <laughs> ของท้องตลาดที่ขายตามร้านขายยาเราทานเนี่ย มันไม่ค่อยเห็นผล นะต้องทานโดสที่สูง ต้องทานทีละ5 เม็ดอะไรเงี้ยถึงจะเห็นผลอ่ะแต่ถ้าของดีๆหน่อยที่เราทานเมื่อก่อนเนี่ยของพี่แอมเนี่ยก็ผมก็ทานวันละ2 เม็ด ก็ช่วยอาการให้เลือดไหลเวียนดีอาการเหนื่อยง่ายอะไรมันก็หายไปการเกิดลิ่มเลือดก็ไม่มี ทุกวันนี้ก็ทานในตัวนี้ ของ jjatomy เจ๋งกว่าอีก เจ๋งกว่าดีกว่าถูกกว่าของพี่เอ็ม คุณไปเปรียบเทียบราคาเลยนี่กระปุกหนึ่ง650 บาท มี180 เม็ดอ่ะของพี่เอ็มนี่รู้สึกจะ90 เม็ดมั้ง60 หรือ90 เม็ดเนี่ยแต่ราคา แพงกว่านี้นะลดการทานก็พอๆกันผมทานเป็นขนมเลย คือเนื่องจากเรากลัวตายด้วยโรคหัวใจไง โรคหัวใจไม่ทำให้คนตายแต่สิ่งที่ทำให้คนตายคือลิ่มเลือดครับหมอโรคหัวใจบอกเลยคนเป็นโรคหัวใจทำบอลลูนแล้วต้องทานยาละลายลิ่มเลือดไอ้พวกตระกูลแอสไพรินตลอดชีวิตเพื่อไม่ให้เกิดลิ่มเลือดเพราะเราไม่รู้ว่า เส้นไหนมันตีบอีกไงพอเกิดมีลิ่มเลือดไปที่สมองมันตีบใช่ไหม ไปปุ๊บสมองคุณแตกโบ๊ะเป็นสโตรกตายไปที่หัวใจก็หัวใจวายตายเพราะนั้นหมอเขาเลยต้องบังคับกินยาละลายลิ่มเลือดตลอดชีวิต แต่สำหรับคนที่ยังไม่เป็นโรคหัวใจหรืออาจจะเป็นแล้วแต่ยังไม่มีอาการ ตัวนี้ครับ ชีวิตคุณมีค่ากว่าเงิน ผมทานทุกวันนี้ผมทานอาหารเสริมเป็นขนม เพราะอะไรรู้ไหมครับบอลลูน2 เส้นเส้นละ150,000 2 เส้น300,000มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถถ้าคุณไม่มีตังค์ ตัวนี้เจ๋ง ผมมีภาวะไขมันในเส้นเลือดสูง ยูริกสูงเป็นเกาต์ เมื่อก่อนต้องไปฉีดยาเกาต์ทุกๆเดือนอ่ะยาลดกรดยูริกเพราะมันจะมีการปวดข้อพอปวดมากๆเดินไม่ได้นะผมเป็นเกาต์แบบไม่ปวดของพ่อผมนี่ข้อปวดหมดเลย ทานตัวนี้ก็มันก็แปลกดีมันไป ตั้งแต่ทานมาเดือน2 เดือนอ่ะไม่ได้ไปฉีดยา ก็ยังงงอยู่ว่าไอ้ตัวนี้มันไปทำให้เลือดเราสะอาดหรือว่าไง ทานง่ายๆอย่างนี้ เราตามด้วย วิตามินซี เขาบอกว่าต้องทานคู่กันอย่างนี้ คนเป็นโรคเกาต์อ่ะทานเฮโมฮิมกับวิตามินซีของ jjatomy มันจะช่วยได้ ไม่ใช่การรักษานะคุณป่วยคุณต้องไปหาหมอ แต่นี่เป็น ทางเลือกของชีวิตเราคือเจ้าของชีวิตไม่ใช่หมอ เราคือเจ้าของชีวิตของเรา ทานง่าย ทานทุกวัน แฟนก็ทานลูกก็ทานทานกันทั้งบ้าน ไอโปรไบโอติกอีก ช่วยให้ตั้งแต่ทานมาหลับดี พอไปหาข้อมูลอ๋อมันช่วยให้เรา มันช่วยให้นอนหลับ มันไปปรับระบบลำไส้ยังไงก็ไม่รู้คุณไปหาข้อมูลมาอ่านเองบน Google อ่ะเยอะแยะ มันช่วยไปปรับมันไปเผาผลาญไอ้พวกไขมันของเสียในลำไส้เราทิ้ง ไขมันน้ำตาลมันเผาทิ้งเลยมันไปย่อยสลายทิ้งแล้วถ่ายออกมาเป็นอุจจาระ มันก็ไม่เข้าสู่กระแสเลือดพอไม่เข้าสู่กระแสเลือดร่างกายมันต้องใช้น้ำตาลใช้ไขมันใช่ไหมเพื่อเป็นพลังงานมันก็ไปดึงกระแสดึงไขมันดึงน้ำตาลในกระแสเลือดไปใช้น้ำตาลลดไขมันลงพุงยุบ ถ่ายง่ายหลับสบายนะ ทานเนี้ย เมื่อก่อนผมก็ไม่เข้าใจเรื่อง ไอ้สาหร่ายสไปรูลิน่ามันเข้ามาเมืองไทยนานแล้วเป็น10 ปีแล้ว เมื่อก่อนไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อมาทานปุ๊บ ปวดข้อเฉยเลย มัน มีพิวรีนไง แต่ทานของอะโทมี่ไม่ปวดข้อ ผมก็งงอยู่นะ แสดงว่าเขาเอาสารที่ก่อให้เกิดยูริกเอาออกหมดแล้ว เหลือแต่สิ่งที่มีประโยชน์ไอ้อันที่เป็นโทษต่อร่างกายเขาสกัดทิ้งหมด บางคนบอกว่าทานน้ำมันปลาแล้วจะกลัวสารกัมมันตรังสีหรือว่าสารตะกั่วจากท้องทะเลไหม ตอนนี้เทคโนโลยีเลยดาวอังคารแล้วนะครับไปดาวพลูโตเนปจูนแล้วนะ อะโทมี่เขาสกัดอะไรที่เป็นพิษออกหมดเหลือแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์เทคโนโลยีไปไกลแล้วครับงั้นคุณอย่าไปซีเรียส คุณต้องซื้อสินค้ากับบริษัทระดับโลกอะ ถ้าซื้อบริษัทท้องถิ่นนี่คุณอาจจะมีความเสี่ยงเทคโนโลยีมันได้อย่างอะไร อันนี้เทคโนโลยีระดับโลกนะ เขาเลยโลกเทคโนโลยีบนโลกเราเนี่ยมันไปดวงจันทร์มันไปดาวอังคารตอนนี้ไปดาวพฤหัสไปดาวพลูโตดาวเนปจูนแล้วเขาไปกันขนาดนู้นแล้วนะฮะคุณอย่าไปซีเรียส เนี่ยผมก็ทานของผมเนี่ยทุกวัน ทานแล้วดีกับสุขภาพอย่าหาเงินทั้งชีวิต มาจ่ายให้หมอมันไม่คุ้ม ถ้าหาเงินจ่ายให้หมอทันก็ดีแต่ถ้ามันไม่ทันถึงมือหมอเนี่ยตายซะก่อนเนี่ยดิอันนี้น่ากลัวไอ้ตัวนี้แนะนำเลยห้ามขาด เราคนไทยมีภาวะอ้วน20 ล้านคนนะครับ เส้นเลือดหัวใจตีบกันทุกคนเส้นเลือดสมองตีบกันทุกคนแต่มันจะมีอาการเหนื่อยง่ายเป็นคนโรคหัวใจก็ต่อเมื่อ ตีบ 75 หรือ 80% ขึ้นไปถ้าวันนี้คุณตีบ 70% คุณก็ไม่มีอาการเหนื่อยง่ายแต่มันตีบคุณดูพวกนักกีฬาหัวใจวายตายกลางสนามสโตรกตายกลางสนามร่างกายแข็งแรงนะ แต่เขาไม่มีอาการไง เส้นเลือดหัวใจเขาตีบยังไม่ถึง 75% ไม่ถึง 80% เลยไม่มีอาการหอบหรือว่าเหนื่อยง่ายแต่เกิดลิ่มเลือด ลิ่มเลือดมันหลุดออกไปก็ ไปอุดตันตรงที่มันตีบพอดีอะตีบ 50% 60% 70% นะตรงนั้นพอดีตรงหัวใจคุณก็หัวใจวายตายตรงสมองก็สโตรกตาย อีกตัวหนึ่งที่ลดการเกิดลิ่มเลือดตัวนี้ครับ วิตามินซีลดการอักเสบของผนังหลอดเลือดคุณไปหาข้อมูลอ่านเอาเอง <laughs> แล้วก็อีกตัวหนึ่งทำให้เลือดสะอาดไอ้ตัวนี้ครับต้องทานคู่กันครับสรุปทานทุกตัวของอะโทมี่อาหารเสริมมีอะไรซัดๆไปเถอะดีหมดฟันธง ผมเป็นคนทานอาหารเสริมเยอะใครยังหาว่าผมบ้าอีกนะ คุณดูดิเพียบไม่รู้กี่ยี่ห้อผมทานอันไหนว่าดีว่าเจ๋งผมทานหมดคุณดูดิ <laughs> ไม่ใช่ของอะโทมี่เจ้าเดียวนะเพราะเรารู้ไงคุณดูหลังตู้เย็นผมเนี่ยดู อ๋อเมื่อก่อนผมนี่มีอาการกรดไหลย้อนใช่ไหมผมก็ซื้อไอ้พวกเนี่ยกรดไหลย้อนมาทาน แต่ทุกวันนี้ไม่ต้องครับ เจออะไรนะเนี่ยอยู่กึก โปรไบโอติกของอะโทมี่แก้กรดไหลย้อนได้ด้วยนะครับ ถูกด้วย บางยี่ห้อเฉพาะกรดไหลย้อนซองหนึ่งตั้ง30 40 50 บาทโคตรแพงแต่อะโทมี่18 บาทถูกมาก คุณไปดูดิยาแก้กรดไหลย้อนที่ขายในห้างร้านยาทั่วไปอะไรค่อนๆกาค่อนๆอะไรนะ ซองหนึ่ง40 50 บาทนะครับ อันนี้18 บาท โปรไบโอติก11 สายพันธุ์จากธรรมชาติด้วยนะไอ้น้ำสารเคมีนะครับคุณเอาสารเคมีเข้าร่างกายหรือเอา จุลินทรีย์ธรรมชาติเข้าร่างกายล่ะ อยู่ที่คนเลือกนะ มาแชร์แค่นี้เลยครับสวัสดีครับ